ครับ สวัสดีครับผมผู้กำกับหน่วยนะครับพันตำรวจเอกทศพลโชติคุตนะครับวันนี้นะครับมาที่สภ.ปากน้ำ ชุมพรนะครับให้มาแจ้งความนะครับคดี ป้าย โฆษณาหาเสียงนะครับ สถานที่เกิดเหตุนะครับหมู่1ท่ายางนะครับ ทางไปดอนใหญ่นะครับป้ายโฆษณาหาเสียงผมนะครับโดน ทำให้เสียทรัพย์นะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ได้มี ก้อนซีเมนต์นะครับ ได้เฟี้ยง ไปที่จมูกนะครับปรากฏตามรูปภาพนะครับ ก็ทำให้ป้ายโฆษณาเสียหายวันนี้ผมจึงมาแจ้งความที่สภ.ปากน้ำชุมพร เพื่อดำเนินคดี กับคนที่ทำให้ป้ายโฆษณาผมเสียหายครับ
ครับผม